สวัสดีครับผม วันนี้ก็ ลงนาครับผม อากาศ ดีเลยครับ หนาว ลมหนาวมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วแต่ว่า หนาวนะยังหนาวเลยครับ มีวัตถุดิบ ไม่กินครับวันนี้ที่ตามมาคือหยัง โอ้ยหนาว ห่วย <laughs> ผมเป็นคุยแน่นอนครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับผมวัตถุดิบเฮามื้อนี้ ไก่บ้านครับไก่บ้านตัวนี้น้อยครับ
ตามอยู่คง
บ่ต้องตำแล้วมั้ง
เป็น
ซื้อมาตัวละ
หาบใหญ่ไหม
120 บาทเนาะ20 บาท125เท่าไหร่5 บาท ครับ
ใหญ่ก่อน
ให้เติมได้เติม ก็ปีกครับผม อ่ะ นี่ครับผม ไก่ไก่ไก่ โอ้ โอ้ย มันปีกคือหอมปะตัวกันออกไป <laughs> ปิ้งได้ครับผมเนี่ย นี่ บ่ได้มักเด้ ทาเกลือซื้อครับ หอมเลย เฮ้ย ข้างใน <laughs> มาจวดแท้ ไฟเนี่ย หอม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  เฮ้ย หนังดำปื้อๆ หนังดำปื้อๆบ่ได้กินหนังหมดละ
โอ้ยไฟแข็งไฟ
โอ้ย
นั่งเป่า
หนังดำปื้อ
แล้วอันทานใส่ที่เราสิเทาอันที่ใส่ไฟก็สิอันอ่อนลง มือกำใส่
หนังดำปื้อ
นั่งฟังแล้วเว้ยเขาหนังเขาอยู่นอนหลับ
เจ้าบ่ต้องกินหนังมันเลยเหรอ กินเนื้อมันเนาะ
แม่นอยู่แล้ว
ปาดดูสิ ปาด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  มันเป็นเสียงตัวเดียวปาดปาดหอมเลย เออ
นี่ปลาครับ
ปลาเนาะ
เพราะประสบการณ์ที่คุณไม่เคยสัมผัส ไม่มีครั้งไหนอีก
อย่าเลย
ที่การออกจากบ้านไปเที่ยว
ปลามาอุ่นเนาะนี่ปลายังไงเนี่ย
ลมหายใจที่ปลาดุก
เก่งกับปลาดุก
โอ้ตัวหน่อยตัวนะ
เก่งตัวหน่อย
วันนี้เรามาปิกนิกกันนะครับ
ปิกกิก
สีสีสี
เราสีเลย
ไปกัน
สีมั้ง
ยอมมาจอมสิ
สวยมาก
ลุกวันนี้บ้างยังไม่รู้มา
ไม่คนทุก
ลุกรับ
เออ ดำปื้อๆอะไรตัวนี้ สีครับสี โอ้ไก่บ้านหยาบเลยหยาบเลย
เอาแข็งเนาะ
แข็งมากไหม
เอาไหมเอาหรือเปล่าเนี่ย
เขามาแต่ละ
มาจอดเอาดู
มันมีมันไกลสันหน่อย นั่งนี่นะขา
เรียบเลย รอดีให้กระแหกอะไรอย่าง แรงเขาดีเอาง่าย
อยากมันหมดเลย เนี่ยมันก็กินตัว นี่แบบ
ทางหวาน
ว่ายัง มาปางกันใช้กับทาง
เสือก่อนเสือ
โอ้ยมีอะไร ทำพอ นี่มันเนาะ แดดแดดมันเดือด
แดดทางตรง
ถ้าถือกันได้ป่ะ
กินยังกินทำมันตาย
กินหูมันรุ่นคือไง
ไปเลย ไม่ให้ตับเลย
ยังไปทำอ่ะปล่อยแม่เดินคนคนจะทิ้งจะท้ายแม่เจ้าธรณีนะ หน่อยวางไว้ไป
จึ๊ง เหนียวไง
ปลากี่ขาเนี่ย
หัว มันคือมันอัน เกลือข้าเกลือแน่แต่พอนี้ เฮ้ย เกลือข้าโพด เกลือข้าเกลือ ฮะ อันนี้ปะ เขาจะว่าคือบาทบอกก็คุยของเรื่อง แต่จะมาส่วนกันได้ ดังดังปืดปืด กูเรียนนี้ได้ <laughs> ถ้าเบิ้งกล้วยครับผม ทางดังปืดปืดเนี่ยพวกกาไปไกลดอกครับ ผลตัวหนึ่ง มานี่มามานี่ มานี่มา เออ <laughs> โอ้เป็นหมอกันครับผมควรหล่น เออ ควรหาย มาอีกแล้ว <laughs> หัวน้อย
หอยสิ
ขาวจนพูนเลยคือขาว กินจนท้องปูนเลย
มาขาวคุณมาขาว
เออ กินกินกิน
โอ้มาขาวคุณเดียวเลย ตัวเฮียมัน
บ่นี่แต่ควรขาควรเนี่ย
โอ้เปลี่ยนไปใส่เครื่องสองคันที่เวิร์กอยู่ปะ
สุดยอดมาเลย
เอาไปครั้งครั้งเรียกครั้ง
มองหลังเขาว่าไดป่ะนะ
เออไหนตก
เขาว่าไดป่ะนะ
เอาไปก็ประมาณนี้
เขาไปได้ทำอย่างนี้ เออ โอเคครับผม วันนี้ก็ว่ามีอะไรครับลงมา หน้าซื้ออากาศมันดีนะครับ เลยลงมา หากินข้าวหน้า กินข้าวหน้าซื้อ ถ้าได้จออยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับแต่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนี่ย เวลาผมลงคลิปเราจะได้บ่พลาด สำหรับวันนี้ก็ อันนี้ครับผม บาย